นี่นะ ตรงนี้นะ
เอาเลย ไหนก็เอา
เดี๋ยว
บอกแล้ว เอา นั่น ฝั่งนั้น
ฝั่งนี้ อันนี้ ซอกนี้
เขาก็ซอกใน ซอกในกาก
ก็สามารถได้
ขนาดเปิดแล้วจะผิดด้าน
ต้อง
ถ้าเขาเอาเลิกตามนี้วะ
ถ้าเขาเลิกตามนี้ก็ได้ แต่เราต้อง
จะเลิกกี่ก็ได้หรอ ยิงน็อตทำยา
ยิงเขายิงนะ
เอ๊ะ เขาใส่เพื่อ
ใส่กันไม่ไปก็ข้างเลย งานจังนะ
ผ้าแห้งเจ็ดตะก้นแน่ มันจะเป็นวาล์วอะ บัดเปิ้นอย่างแรง
สะบัดแฮงนะ สบายเลยแหละ สองตัว
สามตัว
มันต้องได้มาเปลี่ยนแหละ มันต้องได้มาเปลี่ยนหัว ไก่มันห้องมา
ดัง
สะบัดเลยแหละมืออะ
เด็ก ยมแล้วนะ
อืม
ตี้มันโดนตี๋อะ มันเป๋นเยียะ มา ถอยมาก่อน ถ้าไปเยียะอย่างสักอย่างก็ถอยมา